เปลี่ยนชีวิตครับ มะเร็งเนี่ยไม่ได้เป็นง่าย ไม่ได้เป็นง่ายๆเลย คนที่บอกเหมือนกับผมถามว่าเอ้าคุณเป็นมะเร็งเมื่อไหร่เขาบอกอ๋อเพิ่งตรวจเจอเมื่อปีที่แล้ว คนนี้ไม่ได้เป็นมะเร็งเมื่อปีที่แล้วเป็นมะเร็งเมื่อสิบปีที่แล้ว มะเร็งมันใช้เวลาเพาะ นะครับมันใช้เวลา แค่จำเขาเรียก stage ศูนย์ก็คือยังไม่เป็นมะเร็งจนมา stage หนึ่งคือเจอว่าเป็นมะเร็งเราจะมีประมาณสี่ stage ถ้าเขาบอก stage ห้านี่คือรอตายแล้วนะ ถ้าแบบจากศูนย์ไปหนึ่งเนี่ยบางทีใช้เวลา สิบถึงยี่สิบ ปีเลย นะครับมิฉะนั้นเนี่ย เหมือนกับที่บอกว่าคนเรามันอึดมากทำพฤติกรรมแย่ๆนอนก็ไม่นอนกินก็กินซั่วๆออกกำลังกายก็ไม่ออกมานานมากเลยแล้วก็เพาะมานานพอเราเจอปุ๊บเนี่ยมันเป็นมานานแล้ว นะครับมิฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยก็เกิดจากพฤติกรรม อันดับหนึ่งเลย ทั้งหมดเลยอาหารการกินการดื่มน้ำการพักผ่อน การออกกำลังกายทุกอย่างรวมๆกันรวมทั้งการใช้ชีวิตสารพงสารพิษมีผลหมด นะครับพวกนั้นรวมๆกันทำให้คุณเป็นมะเร็ง คุณจะไม่เป็นมะเร็งคุณก็ต้องเขาเรียก reverse อะไรที่เคยทำไม่ดีต้องทำให้ดี นอนไหมไม่นอน ก็นอนซะ กินยังไงกินถูกต้องไหมไม่ถูกต้องกินให้ถูกต้องซะ ร่างกายขาดสารอะไรอาหารสารอาหารยังไงที่คุณไม่ได้เพียงพอเติมให้มันเพียงพอ นะครับคุณสูบบุหรี่อยู่กินเหล้าอยู่ก็ต้องพิจารณาแล้วนะครับพวกนี้เป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมเป็นส่วนใหญ่ ถ้าคุณจะพลิกชีวิตคุณก็ต้องพลิกพฤติกรรมก่อน นะครับอันนี้เป็นอ่อนๆถ้าเป็นแก่ๆแล้วสมัยนี้ชอบชอบมีแบบเจอทีนึงจะมีมะเร็งหลายชนิดมากที่เจอครั้งหนึ่งก็จะเป็นขั้นสามขั้นสี่ละคือขั้นเกือบสุดละ นะครับ อันนี้ต้องใช้วิธีเปลี่ยนชีวิตอย่างรุนแรงร่วมด้วยกับการรักษา นะครับที่เมืองนอกมันจะต่างกันเมืองไทยเนี่ยขั้นหนึ่งขั้นสองคุณให้เคโมให้ฉายแสงแล้วเมืองนอกเนี่ยประมาณขั้นสามขั้นสี่เขาถึงจะทำนะครับเขารู้สึกว่าขั้นศูนย์ หนึ่ง สอง สามเนี่ยบางทีขั้นศูนย์เนี่ยคือคนเห็นแล้วว่าค่ามันเพิ่มขึ้นนะครับเราสามารถเจาะมะเร็งเบื้องต้นได้จากเลือดด้วยซ้ำ นะครับมะเร็งเนี่ยก่อนที่มันจะเป็นก้อน มันไม่ได้เป็นก้อน คุณเป็นมะเร็งแล้วโดยที่ไม่ต้องมีก้อน และมะเร็งหลายชนิดไม่มีก้อนเช่นมะเร็งเม็ดเลือดมะเร็งเม็ดเลือดขาวมะเร็งสมองบางชนิดไม่มีก้อน นะครับมิฉะนั้นเนี่ยไอ้ก้อนมะเร็งไม่ใช่ตัวตัดสินว่าคุณเป็นมะเร็งหรือเปล่า นะครับ พออ่า พอคุณเริ่มรู้แล้วเอ๊ะมันมีค่ามะเร็งที่สูงขึ้นแม้กระทั่งเราเจาะเลือดขึ้นมาเราเห็นแล้ว คุณ กินสารอาหารบางตัวเปลี่ยนพฤติกรรมมันลดลงไปได้ นะครับมันลดลงไปในขั้นที่คุณไม่เป็นมะเร็งได้ นะคนที่เป็นถึงขั้นสอง นะครับ ในเมืองนอกหลายๆหลายๆที่เนี่ยเขาไม่รักษาคุณนะ เขากลับไปเขาบอกว่าอ้าวคุณกลับไปทำชีวิตใหม่กินสารอาหารใหม่ ใช้ออกกำลังกายนะที่นู่นการได้รับความนิยมมากๆเลยคือพวกกายภาพบำบัด นะครับพอพวกกายภาพบำบัดก็จะพวกออกกำลังกายด้วยนู่นนี่นั่นด้วยนักโภชนาการบำบัด นะครับพูดถึงเรื่องอาหารเสริมพูดถึงอาหารการกินที่คุณกินในชีวิตประจำวัน แล้วเขามีอันหนึ่งที่เมืองไทยไม่ค่อยได้ยินเรียกว่า cell reversible นะก็คือเซลล์มะเร็งเนี่ยมันสามารถฆ่าตัวตายหรือหดตัวแล้วเปลี่ยนเป็นเซลล์ปกติได้ ถ้าคุณทำอย่างถูกต้อง ซึ่งถ้าคุณถึงประมาณขั้นสองเนี่ยขั้นสามมันจะเริ่มมีก้อนละขั้นสองปลายๆก็อาจจะเริ่มมีละแต่ขั้นสามนี่แน่นอนจะมีก้อนสำหรับมะเร็งที่เป็นก้อนนะครับหรือจะเริ่มแพร่กระจายละนะขั้นสองเนี่ยเขาบอกว่าอ้าวคุณรีบๆเปลี่ยนชีวิตทำชีวิตให้ถูกต้องกินสารอาหารให้ถูกเอาสารพิษออกจากร่างกาย ปฏิบัติตัวให้ถูกต้องมัน หดลงมาเองเป็นขั้นหนึ่งขั้นศูนย์ มะเร็งเนี่ยการเปลี่ยนชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ และที่สำคัญกว่านั้นคือการรักษามะเร็งที่ดีที่สุดคือการป้องกันไม่ให้เป็นมะเร็ง ถ้าคุณรู้แล้วตอนนี้การเจาะเลือดนะครับสามารถบอกได้ว่าคุณมีแนวโน้มในการเป็นมะเร็งอะไรบ้างหรือบางเคสก็รู้จากเลือดแล้วว่าคุณเป็นมะเร็งแล้ว คุณมีมีสัญญาณบอกมาแล้วว่าอ้าวชีวิตต้องเปลี่ยนแล้วต้องทำอะไรให้ดีขึ้นให้ถูกต้องมากขึ้นถ้าคุณทำตอนนั้นการลดขั้นของมะเร็งจะเกิดขึ้นณวันนั้นที่คุณทำเลย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการรักษามะเร็งครับ